ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เฮ้ย
ไอ้ขาว ไอ้ผมขาวทำไมผมเพิ่งตื่นหนูเพิ่งตื่น
ไม่ดีเลย
อ้าวแล้วคนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
ใช่นี่ไงปลาไปแล้วค่ะสาว ยุงกัดแล้ว ต้องเข้าแล้ว โอ๊ย ยุงกัด โอ๊ย ยุงกัดยุงกัด ยุงกัดอ่ะ กินแต่ยุงกัดอ่ะ คันยุง
ยุงกัด
มือไม่ว่าง โอ๊ย คัน อุ๊ยเรากุ้งนี่เราต้อง
อะไรนะคะ
พี่พีทหนูมี
อะไรอ่ะ
แท็กทู
คู่
จะไปละ
อะไรนะคะ
จะไปละ
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
พี่ปิดประตูดียุงมันเข้า
ไม่ออกไปไหนเลยเหรอ
ไม่ออก ยุงกัดน่ะ
<laughs>
อันตรายอันตราย
แล้วเดี๋ยวเล่นอะไรวันนี้
ไม่รู้ กินข้าวดีกว่า
โอเคค่ะ
ค่ะ ไป แล้วหนูนอน ใครทำอะไรทำเลยนอน ฉันจะนอน ใครก็ห้ามฉันไม่ได้ จบนะ แล้วนอนตอนเนี้ย มันง่วงอ่ะ โนแลนเขาว่าห้ามนอนทับตะวัน โอ้โห โบราณคือใคร ใครคือโบราณ ใครคือโบราณคะแม่
เราต้องเอากุ้งมาอุ่น แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
ก็หมูเดี๋ยวค่อยออกมาเนอะเดี๋ยวเราย่างหมูให้หมดไงพี่น็อตเขาแพ้ไง
อ๋อใช่ใช่ อ๋อว่าฉี่ไปห้องน้ำตรงไหนวะ
ลีน่าปิดประตูห้องน้ำปะเนี่ย โซลิดดีจริงไหมดีจริงค่ะ พี่ก็เอามากินที่นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว
พี่บุ๋มจะกินหมูเลยไหม
เดี๋ยวกินละ ขอเอ็นแป๊บนึง
หนูกินM150แล้วเวอร์นั่งรอเดี๋ยวกินละ
เว้ย ไปดีกว่า เราจะหลับแล้วนอนไปเลยแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่อีกลองเว้ยยุงอ่ะ สักแบบ สัก10 นาที
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ